สวัสดีค่ะ ดิมมาตอบอีกคำถามหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการรดน้ำไส้เดือนนะคะ ของที่ฟาร์มดิมเอง เนื่องจากว่าฟาร์มเราอยู่ในสวน แล้วก็หลังคาต่ำ มีลมพัดผ่านน้อยนะคะ อากาศไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ทุกคน มันค่อนข้างที่จะเก็บความชื้น ดิมจะรดน้ำแค่1ครั้งเท่านั้น ส่วนมากต้องใช้คำว่าส่วนมากแค่1ครั้ง เวลาที่ดิมใส่ตัว เปลี่ยน bedding ใหม่รดน้ำให้ชุ่มเลยแค่ครั้งเดียว แล้วก็ หลักๆแล้วอะของดีมอะ จะเลี้ยงใส่กะละมังที่เป็นชั้นคอนโด มันจะเก็บความชื้นอยู่แล้ว แต่อย่างกรณีที่ดิมเคยทดลองเลี้ยงกับพื้น ทดลองเลี้ยง ในบ่อปูน ดิมก็จะรดน้ำแค่ว่าเวลาที่เราจับ bedding อะแล้วเราบี้ดูอะถ้ามันแข็งก็คือไส้เดือนกินไม่ได้ เมื่อนั้นดิมถึงจะรดน้ำ แต่ไม่ได้รดแบบประจำทุกวัน เพราะว่าการที่เรารดน้ำทุกวันอะมันจะทำให้ชื้นมากๆเลยค่ะ แล้วข้อเสียของการที่เรารดน้ำปริมาณที่มาก มันจะทำให้เมื่อเป็น มูลไส้เดือนแล้ว มันจะชื้นทำให้เราเก็บไม่ได้ หลังจากที่เราเก็บร่อนไม่ได้ ตัวไส้เดือนก็จะยิ่งเล็กลงค่ะ เนื่องจากอาหารไม่มีอาหารหมด นั่นแหละค่ะ ก็คือ ถามว่า จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันไหม ดิมจะบอกว่าทุกคนต้องสังเกตของตัวเอง การเลี้ยงในแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน ความชื้นสัมผัสในอากาศ อย่างที่ดิมเคยบอก อากาศ ความถ่ายเทของอากาศ อุณหภูมิ แดดร้อนไหม ลมผ่านเยอะไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ดูหน้า bedding ถ้าสมมุติเราบี้แล้วมันรู้สึกแข็ง ไส้เดือนไม่มีฟัน เขากินไม่ได้ เราถึงจะลด แต่ถ้าเกิดว่า ด้านบนเป็นมูลไส้เดือนทั้งหมดแล้ว ดิมจะไม่รดน้ำแล้วนะคะ รอเก็บทีเดียวเลย เพราะยังไงมันก็คุมความชื้นอยู่แล้ว